เราไม่ได้รักใครง่ายอย่างที่นายคิดนะ ต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตาเท่านั้น รักที่ให้กันเหมือนโดนกันขวางทางไปอย่าเลยอย่ารู้ว่าฉันขาดเธอจะเป็นอย่างไร แค่รู้ไว้ว่าโลกทั้งใบจะให้เธอคนเดียว โอเคผมเพื่อนทุกคนนะครับแจ็คบ้านป่านะครับเป็นไงผม เสียงผมใช้ได้ไหมครับโว้ถ้าผมตอนนั้นไม่เล่นตัวนะโอ้พี่เต๋อไม่ได้เกิดผม ก่อนอื่นนะเพื่อนคนเหมือนเดิมครับได้เวลา ไข่มดแดงแล้วเพื่อนทุกคนนี่นี่นี่แจ็คบ้านป่า มาทุกวันได้ผม การหาไข่มดแดงครับทุกคนนี่ <laughs> เมื่อกี้ผมร้องเพลงให้มดแดงฟังนะครับเพื่อนทุกคน มดแดงมันชอบมากเลยเพื่อนทุกคนมันก็ไต่หนีออกไต่เต็มออกไปขึ้นป่าหมดเลยผมมันมันบอกว่าเสียงผมนี่ก็คอยออกลูกนี่มันกล้าร้องให้มันฟังอีกเพื่อนทุกคน นี่นะครับธรรมชาติ เราอยู่กับธรรมชาติเพื่อนทุกคนเราต้องเข้าใจธรรมชาตินะครับเพื่อน นี่เป็นการหาหากินนะครับเพื่อนทุกคนเป็นการหาอยู่หากินแบบบ้านนะครับผมตอนเช้ามาผมก็ต้องมาหาไข่มดแดง อาหารเลือดรสครับเพื่อนทุกคน มีโภชนาการสูงด้วย มีวิตามินแบบที่ร่างกายต้องการด้วยนะเพื่อนทุกคนลองศึกษาดูนะครับ ผมศึกษามาแล้วนะเพื่อนทุกคน บำรุงผิวพรรณดีด้วยเพื่อนทุกคน ไม่ต้องไปกินยาไม่ต้องไปผ่าตัดแล้วไม่ต้องไปเกาหลีแล้ว มาหาแจ็คบ้านป่านี่เพื่อนทุกคนนี่เข้าป่าเข้าดอยนี่ฮะ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆเราต้องคัดแยกก่อนนะครับเพื่อนทุกคน นี่ แล้วก็คัดแยกนี่ออกก่อน แล้วก็ทำการนี่ ไข่มดแดงแบบนี้ ช่วงนี้มันก็จะเป็นแบบ เป็นไข่ฝากของมันไม่เพื่อนทุกคนเป็นไข่เย็บของมันครับหรือว่า ช่วงนี้มดมันก็จะผลิตแปลว่า มดงานของมันออกมาไม่เพื่อนทุกคน มันจะไม่มีไข่ใหญ่ไข่เต้งนะครับ หน้ามันจริงก็ต้องเป็นนู่นแหละ กุมภามีนาครับนู่นแหละถึงจะมีไข่เด้งๆมันนะครับ แบบนี้เพื่อนทุกคน กินได้นะครับสดแต่ส่วนมากเขาก็จะเอาไปแบบ ผสมอาหาร เป็นไปตกปลาครับผม สายฟิชชิ่งนี่ ชอบมากครับผม นี่มีเอาไปขายทั่วที่นะครับ โอ้โลหนึ่งตอนนี้หายากมากแพงมากแพงด้วยแพงด้วยครับผม เป็นการแบบ หากินอยู่กับธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ แจ็คบ้านป่าก็มาหาทุกวันครับ บางวันถ้าฝนตกนี่ ตัวนี้ฝนตกนี่มันก็หาไม่ได้นะมันจะมันจะแบบว่ามันจะเกาะแป้งของเราเพื่อนๆตัวนี้จะเอาแป้งโรยใส่เต็มนี้ครับ แล้วก็เป่าออกแบบนี้ครับ นี่ นี่ง่ายง่ายอยู่ ง่ายมากผม นี่โอ้ขาวขาวๆนี่นี่มีแต่ไข่สวยๆเลยครับนี่งามๆครับ นี่ เป็นไงผม กินได้นะครับแจ็คบ้านป่ามาตัวนะครับผม ตอนนี้ได้เวลาเอามดแดงไปเก็บแล้วนะครับผม แค่รู้ไว้ว่าโลกทั้งใบโอบพอก่อนนะผมผมอายแล้วนะผมใครอาย <laughs> ผมอายสวัสดีครับเพื่อนทุกคนแจ็คบ้านป่าไปกำลังใจให้แจ็คบ้านป่าด้วยนะครับปู้เยี่ยมโอเค